สวัสดีจ้า คลิปนี้ประมวลภาพผลผลิตในรั้วในสวนนะคะ เริ่มจากมีนาคมปี 66 นะคะ จากกลับมาจากเมืองไทยนะคะ พอมาถึงก็เริ่มทำแปลงพืชผัก จากนั้น รอมเลิดหรือว่ากระเทียมป่าเขาก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็เริ่มปลูกทูพลอนหรือว่าทิวลิปค่ะ จนจอบหักนะคะ จากนั้นก็ได้เก็บผลผลิตก็คือแรดิชนะคะ ผักกาดหอมก็เริ่มงามขึ้นจ้ะ แล้วก็เริ่มทำแปลงด้วยต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ ราบาเบอร์ หรือว่าบอนเปรี้ยวก็งาม แล้วเราก็ตัดเอาไว้ เก็บแช่แข็งไว้กินจนถึงฤดูนี้นะคะ พืชผักของเรากำลังงอกงามนะคะ กะหล่ำ ผักกาดหอมค่ะ จากนั้นก็สตรอเบอรี่ก็เริ่มได้เก็บผลผลิตนะคะ สุกแดงเรากวนบ้างนะคะ แบ่งปันบ้าง พอขายบ้างนิดหน่อย แล้วก็เก็บไว้กินตามที่เห็นนะคะ เก็บไว้นอกเหนือฤดูกาล คือแช่แข็งเอาไว้จ้ะ นี่นะคะ ต้นหอมใบหอมเราเก็บแช่แข็งไว้นะคะ คุดแบปลูกด้วยมือจ้ะ ฮาหลอนหรือว่าราสเบอร์รี่นะคะ ขึ้นมาเองแต่สวยงามกลายเป็นลูกโต ตอนนี้มีอยู่ในตู้แช่ค่ะ ทูมอเตอร์ หรือว่ามะเขือเทศนะคะ ก็พอได้เก็บได้กินจ้า ผักเคลหรือว่าผักเกินโคนนะคะ เป็นผักที่เก็บได้นาน นี่คือผลผลิตที่เราได้ปลูกนะคะ แล้วก็หอมแดงหอมใหญ่ค่ะ เก็บกู้เอาไว้กินจนทุกวันนี้นะคะ ปีที่แล้วคือกินชนปีเลยจ้า อันนี้ก็เริ่มมีแอปเปิลลูกแพรนะคะ แครอท มะเขือเทศ แตงกวา มะเขือเทศก็เก็บมาทำอาหารเมื่อไหร่เราก็ทำคลิปเอาไว้นะคะ องุ่นค่ะ ปลูกด้วยมือนะคะ เป็นผลผลิตปีแรกจ้ะ นี่นะคะ ผักถึงไม่มากมายแต่ก็ได้พอกินจ้ะ เป็นผักไร้สารไร้ยานะคะ แครอทภูมิใจมากจ้ะ มะเขือเทศ ทานสดบ้าง ปรุงอาหารบ้างจ้ะ แครอทได้เก็บนอกเหนือฤดูกาลด้วยนะคะ แตงกวานี้เป็นพันธุ์มาจากเมืองไทยจ้ะ นี่นะคะ หลากหลายอย่างค่ะ เก็บแต่ละครั้งก็ภูมิใจ ลูกแพรค่ะ มะเขือเทศ เก็บทีไรก็เก็บภาพเอาไว้จ้ะ แครอท morötter นะคะ ขุดมันฝรั่งแล้วนะคะ ขุดแครอท เก็บผักเคลค่ะ ถั่วฝักยาว หรือถั่วแขกก็ภูมิใจนะคะ หัวแก่นตะวันค่ะ แล้วก็มันฝรั่งตามด้วยหอมหัวใหญ่หรือว่า grönlök นะคะ Grönkål หรือว่า คะน้าใบหยิกค่ะ อันนี้หัวแก่นตะวันแครอทมันฝรั่งองุ่นภูมิใจมากไร้เม็ด แล้วก็หวานจะถึงจะนิดหน่อยแต่ภูมิใจพี่น้อง หัวแก่นตะวันค่ะ มันฝรั่งนะคะ แครอท Grönkål ค่ะ แตกยอดมาแล้วก็เก็บลวกแช่แข็งเอาไว้นะ ทุกวันนี้เราก็ยังได้นำมาปรุง หลากหลายเมนูจ้ะ แตงกวานี่ขึ้นไปอยู่บนหลังคา ตามนี้เลยค่ะ อันนี้ไปถ่ายตรงสวนเปี่ยมสุขนะคะ ต้นมะกรูดนะภูมิใจเราปลูกกับเม็ดนะ ได้เม็ดมาจากเมืองไทยนะคะ พออากาศเริ่มไม่ดีเราก็ย้ายขึ้นมาบนบ้านไม่ว่าจะเป็นผักแพรวหรือสะระแหน่นะคะ พอได้ใส่ ลาบใส่ก้อยจ้ะพี่น้องทุกวันนี้ก็ยังมีนะคะ ต้นมะกรูดเด็ดได้แล้วภูมิใจค่ะ ได้กินใบนะคะ จอบหักไป3ครั้งนะคะ ปี66จ้ะ ต้นผักบุ้งฝรั่งนะคะ เราก็ตัดแล้วก็ เก็บกู้เขาเอาไว้ใต้ชายคานะคะ เอามาแทนปัก หลัก ต้นกล้าค่ะ แล้วก็เข้าสู่ถึงฤดูดอกไม้บ้านเนาะแต่ตอนนี้ก็ ที่ผ่านมาคือดารารัตน์นะคะ หรือว่าโพธลินยานะคะ อันนี้คือสวนสร้างสุขนะพี่น้องอีกหน่อยก็จะขาวสะพรั่งแบบนี้ เขาเรียกว่าสิบป๋าค่ะ ดอกฟันสิงโตเต็มสนามหญ้าของเราเลยจ้ะ ดอกทิวลิปก็พอได้ชื่นชมนะคะ ปีนี้ตั้งใจว่าจะปลูกมากกว่าเดิมค่ะ แอปเปิลเริ่มติดดอกแล้วนะคะ อันนี้ต้นลูกพรุนเก่าค่ะ คุณเลมโบ้ก็มาดัดแปลงให้เป็นแปลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นเก่าเขายืนตายค่ะ นี่ก็คือโรสเดเดรอนหรือกุหลาบพันปีของเราค่ะ พุ่มเดียว มี3สีนะคะ3สี ได้สร้างจุดรีวิวให้กับพี่น้องได้ชม อันนี้คืออาซาลิยานะคะ ริมบ่อปลาค่ะ ดอกลูกพินหรือว่าหางสุนัขจิ้งจอกด้านหน้าบ้าน ที่เราสร้างมาจากแปลงรกๆสมัย 2-3 ปีนะคะ กุหลาบพันปีโรสเดเดรอนต้นใหม่ค่ะอัศริยานะคะ สีชมพูจ้ะแล้วก็มีสีแสดหรือว่าโอรานนะคะ อันนี้คือดอกยีนนะคะ เขาจะคล้ายๆดอกสโหนบ้านเราค่ะ มีแต่ดอกเหลืองอลามปีนี้ขยายเยอะมากขยายเองจ้ะ นี่กุหลาบพันปีจ้ะอันนี้จัสมิน หรือว่า ดอกมะลินะคะ ตามด้วย ดอกอะไรนะ ลืมค่ะ อันนี้ก็ถึงเดือนมิถุนาปี 66 แล้วนะคะ ก็จะฉลอง Midsommar หรือว่าฉลองดอกไม้บานกลางฤดูร้อนนะคะ ก็จะสวมมงกุฎดอกไม้ค่ะ ทานอาหารประจำเทศกาลนี้นะคะ กุหลาบเถาที่แม่ย่าซื้อให้คุณแลมโบ้ค่ะ แปลงดอกไม้รวมๆที่หน้าบ้านก็พอได้ชื่นชมนะคะ แล้วก็ดอกทานตะวันปลูกเอาไว้เมล็ดไว้ให้น้องนกจ้ะ ดอกไม้ชนิดนี้จำไม่ได้ ฤดู höst หรือใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดูว่าใบเมเปิลเขากำลังเปลี่ยนสีสวยงามจ้ะ แล้วก็ Vildsvin ไม้สวยงามที่เราปลูกไว้ข้างเรือนกระจกเอาไว้ให้น้องออลอน น้องโนราถ่ายรูปลงอินสตาแกรมนะคะ เนี่ยดอกไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีค่ะ มุมนี้เราก็ยังได้เป็นจุดรีวิวดูค่ะ ใบ vildsvin ดอกไม้ใบไม้สวยงามนะคะ อันนี้บนหลังคาโรงเลี้ยงแพะเดิมนะคะ นี่ค่ะ ใบเมเปิลร่วงหล่นที่ริมทางนะคะ สวยไหม หลากหลายสีจ้ะ เมเปิลหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่า lönn นะคะ ชอบฤดูนี้มากจ้ะพี่น้อง ก็ภูมิใจได้เก็บภาพทุกๆบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันนะคะ ดอกไม้สีม่วงบานสะพรั่งเลยค่ะ แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ หอมจำไม่ได้นะสองชื่อเนี่ยจ้ะ ตามด้วยใบเมเปิลสวยงามจ้ะ ก่อนที่เขาจะร่วงหล่นไปก็เก็บภาพเอาไว้นะคะ ในแต่ละปีจ้ะ นี่คือต้น rönnbär นะคะ พอเขาเริ่มเปลี่ยนสีก็จะออกเป็นสีเหลืองเจ้ากินเหลมานั่งให้รีวิวตรงนี้ นี่ค่ะ พอหนาวจัดๆเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ส่วนนี้ก็เป็นเมเปิลนะ ดูค่ะ นี่ rönnbär นี่คือใบหลากหลายชนิดนะคะ หล่นลงสนามหญ้าจ้ะ ชอบใจมาก ใบ rönnbär สวยมากจ้ะ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะ เอาร่วงหล่นลงกับพื้นก็รีบเก็บภาพจ้ะ เพราะว่าอีกไม่นานมันร่วงหล่นลงทั้งหมดก็จะเหลือแต่กิ่งก้านนะคะ ด้านล่างก็จะเน่าเปื่อยไป นี่ก็คือไม้ต่างๆ ส่องภาพออกไปทางสวนสร้างสุข แล้วก็สวนเปี่ยมสุขนะคะ ต้น ekbok ต้นเลินหรือเมเปิลนะคะ ตรงนี้ยืนอยู่ตรงฝายน้ำสวนเปี่ยมสุข นี่อาซาลียาไม่ใช่ดอกนะ เป็นใบแล้วค่ะ ใบก็เปลี่ยนสีสวยไม่แพ้ดอกเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง ฤดูกาลเปลี่ยนไปค่ะ ใบไม้ก็เน่าเปื่อย แล้วต้นใบไม้สวยงามนี่ก็ร่วงหล่นมาแทนนะคะ ส่วนเลินแบเหลือแต่กิ่งก้านแล้วจ้ะ เข้าสู่ฤดูหนาว ปีนี้แบบว่าสาหัสสากรรจ์ค่ะ หนาวที่สุดในรอบหลายๆ ปี วันนี้เมื่อปีกายผักกาดหอมอยู่ที่เมืองไทยนะคะ วันที่ 20 มกราค่ะ ผักกาดหอมเดินทางกลับมาประเทศสวีเดนอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนนะคะ นี่ก็จะครบปีแล้วค่ะ หอมก็เลยเก็บภาพพวกนี้มาให้พี่น้องได้ชมนะคะ นี้หนาวมากค่ะ ไม่ทราบว่าจะได้มีโอกาสได้ปลูกพืชผักให้พี่น้องได้ชื่นชมหรือเปล่านะคะ ก็รอกันไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ